นิมิตมหัศจรรย์ บนโลกที่เราอาศัยอยู่นี้มีเรื่องราวแปลกประหลาดที่นอกเหนือจากความเป็นไปตามธรรมชาติ เรื่องราวที่จะเล่าสู่ท่านฟังต่อไปนี้ก็เป็นปรากฏการณ์หนึ่งซึ่งได้เกิดขึ้นแล้วของบุรุษผู้หนึ่งนามว่า ไพศาลแสนชัยผู้ที่มีคนเรียกขานกันว่าหนุ่มตาทิพย์ เพราะนายไพศาลแสนชัยมีนิมิตมหัศจรรย์มีสัมผัสที่หกและยิ่งไปกว่านั้นเขาเป็นที่รู้จักและยอมรับของเทวโลก หลักในทางพระพุทธศาสนานั้นเชื่อถือในเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดและถือว่าคนเราทุกคนล้วนแต่เกิดมาแล้วนับชาติไม่ถ้วนตามกฎแห่งกรรม ดังพระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นทายาทมีกรรมเป็นที่พึ่งพำนัก การเสนอมิติมหัศจรรย์ของนายไพศาลแสนชัยที่ท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้มีการบันทึกไว้เป็นหลักฐานไว้แล้วทุกเรื่องมิได้มีเจตนาให้ท่านเชื่อหรือไม่เชื่อเพราะเรื่องราวเหล่านี้ก็ได้เกิดขึ้นแล้วและมีจริง แต่เกิดขึ้นเฉพาะบุคคล ดังพระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าเป็นปัจจตังคือเรื่องที่รู้ได้เฉพาะตนเท่านั้น เชิญท่านเข้าสัมผัสเรื่องราวของนิมิตมหัศจรรย์ได้แล้วครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง พบกันอีกแล้วครับรายการที่น่ารู้น่าสนใจ นิมิตมหัศจรรย์โดยไพศาลแสนชัย กระผมดอนเจดีเป็นผู้ดำเนินรายการครับ เมื่อตอนที่แล้วได้กล่าวถึงนิมิตมหัศจรรย์ของไพศาลแสนชัยพร้อมด้วยคณะครูคูบาคันธาและพญาพิงคราชได้ไปพบและสนทนากับผ้าขาวยอดซึ่งอยู่ในโลกมนุษย์นั้นท่านชื่อว่าผ้าขาวยอดได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพระธาตุดอยสุเทพให้ไพศาลและคณะฟังโดยได้เล่าให้ฟังว่า มีการเสี่ยงอธิษฐานพระบรมธาตุซึ่งได้อัญเชิญขึ้นบนหลังช้างเผือกและในที่สุดช้างตัวนั้นก็ได้หมอบลงยังบริเวณหนึ่งพระเจ้ากือนาผู้เป็นประธานก็ได้ทราบว่าสถานที่แห่งนี้จะเป็นที่สถิตของพระบรมธาตุแน่แล้วจึงได้นำเอาพระบรมธาตุลงจากหลังช้างเผือกตัวนั้น พอพระธาตุได้ถูกอัญเชิญลงจากหลังช้างเผือกตอนนั้นช้างเผือกก็ได้ลุกขึ้นเดินไปทางทิศตะวันตกดอยสุเทพแล้วก็ในที่สุดก็ล้มลงสิ้นใจตายอยู่ตรงนั้น ส่วนพระเจ้ากือนาก็ได้สั่งให้คนที่ตามมาให้ขุดหลุมลึกแปดศอกกว้างหนึ่งวาสามศอกปลายหรือ สามศอกกว่าๆนั่นแหละแล้วก็ได้ปรับปรุงดินนั้นด้วยน้ำอบน้ำหอมอย่างดีแล้วก็เอาแก้วแหวนเงินทองที่พระองค์นำไปด้วยคือสร้อยข้อมือทองคำสร้อยเท้าทองคำน้ำหนักอย่างละสิบบาทบรรจุไว้ในหลุมนั้นและก็ได้สละสลุงหรือสรงน้ำด้วยน้ำอบน้ำหอมบริเวณนั้นก็สร้างเป็นเจดีย์ครอบพระบรมธาตุไว้จากนั้นพระเจ้ากือนาพร้อมทั้งศรัทธาหมู่คนที่ขึ้นมาก็ได้กราบไหว้สวดมนต์เพื่อบูชาและรำลึกนึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าเมื่อไหว้พระสวดมนต์เรียบร้อยแล้วพระเจ้ากือนาก็ได้บอกให้หมู่คนที่ตามมาว่าพวกเจ้าทั้งหลายบัดนี้พวกเราก็ได้พบของดีวิเศษแล้วซึ่งถือว่าเป็นแก้วสารพัดนึกของเราใครอยากจะได้รับความสุขทั้งโลกนี้โลกหน้าก็ให้เสี่ยงสัจจะอธิษฐานเอาและก็ขอให้ตั้งอกตั้งใจอธิษฐานเอาบุญเป็นที่ตั้งให้เอาพระนิพพานเป็นที่พึ่งสุดท้ายใครอยากเป็นอะไรก็ให้อธิษฐานเอาตามใจชอบแต่คำอธิษฐานนั้นอย่าให้ผิดทำนองครองธรรมด้วยเหตุนี้คนในที่นั้นต่างก็ตั้งอกตั้งใจเสี่ยงอธิษฐานตามกำลังบุญบารมีของใครของมัน บางคนก็ขอให้ได้เกิดมาเป็นพระภิกษุสงฆ์เพื่อมาขจัดขัดเกลากิเลสต่อไปบางคนก็ขอให้ได้เกิดมาร่วมกันบางคนก็ขอให้ได้เกิดมาเป็นคู่ป้องหรือสามีภรรยากันจนกาลเวลาผ่านไปหลายร้อยปีทุกคนก็ได้เวียนว่าโคมคำวัดพระเจ้าตนหลวงจังหวัดพะเยา หก ปู่เจ้าหมื่นเงินวาดเกิดในชาตินี้คือท่านสาธุเจ้าละมูลสุตาคาโมอยู่วัดระฆังกรุงเทพเจ็ดปู่เจ้าแสนหงเกิดมาในชาตินี้คือท่านสาธุเจ้าสมุทรรัชตวันโนอยู่วัดเบญจมบพิตรกรุงเทพ แปดปู่เจ้าวังย่อดินเกิดมาในชาตินี้คือท่านสาธุเจ้าบุญมาคุณสัมปันโนอยู่วัดเบญจมบพิตรกรุงเทพ เก้าปู่เจ้าโพงเกิดมาในชาตินี้คือนายสมชายนบเจริญกุลอยู่โรงเรียนยุพราชจังหวัดเชียงใหม่ สิบปู่เจ้าจันหน้าขาวเกิดมาในชาตินี้คือเกิดมาเป็นหญิงชื่อสมศรีวิภาตะวนิช สิบเอ็ดปู่เจ้าปวนเกิดมาในชาตินี้เป็นหมอชื่อทองน่านวิภาตะวนิชสิบสองปู่เจ้านวลเกิดมาในชาตินี้เป็นทหารชื่อทรงธรรมวิภาตวนิช ทั้งสามคนนี้อยู่ที่ไหนและเกิดมาเป็นอะไรกันให้ไปถามที่นายสมชายนบเจริญกุลเอาเถอะเขาจะบอกให้ว่าอย่างนั้นนะครับ สิบสามปู่เจ้าตอดเกิดมาในชาตินี้คือนายเรืองเป็นชายชื่อนายราเชนปุญญาปุนังอยู่บ้านเลขที่ แปดสามห้าทับห้าสิบ โรงเรียนกุลสิริอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีห้าสิบสองนางพุทธิมาเกิดมาในชาตินี้ชื่อนางประเสริฐโภชนะสมบูรณ์ ห้าสิบสามนางจ้อยพันข้าวเกิดมาในชาตินี้เป็นทหารชื่อประเวศโภชนะสมบูรณ์อยู่บ้านเลขที่ สามเก้าหนึ่งทับแปด ถนนจรัญสนิทวงศ์แขวงบางอ้อเขตบางกอกน้อยกรุงเทพทั้งสองคนนี้อยู่ร่วมกันเพราะได้อธิษฐานไว้ในอดีตชาติ ห้าสิบสี่ นางมุดคำดินเกิดมาในชาตินี้คือสิรินันท์นวภักดิ์พิไลได้ทราบเพราะเขาอาจจะประมาทเลินเล่อกล่าวคำที่ไม่ดีต่อกันแล้วก็จะทำให้เกิดเป็นกรรมเป็นเวรต่อไปไม่มีที่สิ้นสุด เอาละ เรื่องที่ตายอดบอกให้ก็มีเพียงเท่านี้ขอให้ไพศาลรักษาคำพูดที่เป็นสัตย์ออกจากชาวนครปฐมที่ได้สมญาว่าส้มโอหวานข้าวสารขาวลูกสาวสวยข้าวหลามอร่อย
ชีวิตมนุษย์นั้นสุดจะคิด แต่ละชีวิตไม่ผิดนาวา จะลอยถอยหลังหรือเหินเดินหน้า ด้วยวาสนาสร้างมาแต่หลัง
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ นิมิตมหัศจรรย์อันน่าพิศวงของไพศาลแสนชัยนั้นเป็นบทพิสูจน์เรื่องการเวียนว่ายตายเกิดซึ่งไม่สามารถสรุปได้ชัดเจนในด้านวิทยาศาสตร์แต่มีหลักฐานที่ได้บันทึกไว้ว่ามีหลายต่อหลายคนทั้งคนไทยและต่างประเทศซึ่งนับถือศาสนาที่แตกต่างกันสามารถย้อนระลึกถึงอดีตชาติได้ นิมิตมหัศจรรย์วันนี้เวลาหมดลงแล้วขอเชิญท่านติดตามรับฟังได้ใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ
ชาติหนึ่งพึงรู้ ใครจะอยู่ค้ำฟ้า มุ่งใจใฝ่หา ศรัทธาและไมตรี